น้ำซึมน้ำรั่วลงฝาท้ายนะคะ ปะเก็นไฟเบรกดวงที่สามสึก หรือว่าไฟเบรกดวงที่สามไม่ติดแล้วนะคะ ลูกค้าที่สนใจอยากจะเข้ามาใช้บริการที่ร้านโทรนัดหมายได้เลย หรือว่าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจที่อยากจะสั่งซื้อไฟเบรกแล้วก็ปะเก็นแท้ไป ติดตั้งเองนะคะ โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ไฟเบรกเป็นงานไต้หวันนะคะ งานเทียบแต่ปะเก็นเป็นปะเก็นแท้นะคะ ลูกค้าที่สนใจสอบถามได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด สาม หก ศูนย์ แปด แปด เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ แปด หก ศูนย์ แปด หก สอง แปด เจ็ด เจ็ด ช่างวิเชียรสนามหลวงสอง พุทธมณฑลสายสาม ทวีวัฒนาซอยเก้า ขอบคุณลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการค่ะ